แม่บ้านอาหารสุขภาพ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรขนมปังไม่ใส่แป้งแบบง่ายๆ แล้วก็รสชาติดีด้วยมาฝากค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ไข่ไก่เบอร์สองทั้งหมดสามฟอง ให้เรานำไข่ทั้งสามฟองใส่ลงในชามผสมเลยค่ะ ตามด้วยเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ สามส่วนสี่ถ้วยตวง หรือว่าใครจะใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตก็ได้ กลิ่นวานิลาสักหนึ่งช้อนชา น้ำมันมะพร้าว หนึ่งส่วนสามถ้วยตวง หรือว่าจะเป็นน้ำมันพืชทั่วไปก็ได้นะคะ จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันก่อน อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะคะ เราใช้ไฟประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบองศา พอคนเข้ากันดีแล้วก็ใส่อัลมอนด์ผงลงไปสองถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงประมาณสักหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง แล้วก็ผงฟูสองช้อนชา เกลือสักประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา จากนั้นก็คนส่วนนี้ให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครเป็นสายคีโตก็เปลี่ยนน้ำตาลนะคะ เป็นพวกน้ำตาลหล่อฮ่องก๊วย หรือว่าหญ้าหวาน หรือว่าสารให้ความหวานอื่นๆที่คีโตทานได้นะคะ คนเข้ากันดีแล้วก็เทใส่พิมพ์เลยค่ะ ก่อนนำเข้าเตาอบก็เคาะพิมพ์สัก สองสาม ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ เราใช้เวลาในการอบเปิดไฟบนล่างนะคะ ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาที อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาเนาะ ก็อบจนข้างในมันแห้งนะคะ ก็ใช้ไม้ไปแหลมจิ้มดูถ้ามันแฉะเกินไปก็เพิ่มเวลาแล้วก็อาจจะลดอุณหภูมิลงอีกสักเล็กน้อยค่ะ พักไว้ให้เขาเย็นลงสักเล็กน้อยค่อยนำมาหั่นเป็นชิ้นๆลักษณะของเขาก็จะเป็นขนมปังแบบร่วนนิดนึงนะคะ ในส่วนของกลิ่นนี่หอมมากคือมันจะได้กลิ่นวานิลาแล้วก็ รสชาติหวานกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็จะมีความมันของอัลมอนด์นะคะ มาผสมเข้าไปด้วยก็เข้ากันดีนะคะ ใครที่ลดแป้งอยู่ลองเอาสูตรนี้ไปทำทานดูค่ะ